ครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทั้งหลาย ที่ทำการเกษตรนะครับคือพวกเราเนี่ยพบปัญหาในเรื่องของการใช้ปุ๋ยกันเยอะแยะนะครับใช้ยาฆ่าแมลง อันนี้คือเป็นพื้นที่ของผมนะครับ ซึ่งปลูกด้วย เกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็มีตัวดักนะครับเรามีปัญหาเรื่องแมงวันทองในการเจาะ ผลผลิตของเรานะครับผลฝรั่งเนี่ย นะครับเราก็แก้ปัญหาโดยการห่อ แล้วก็มีตัวล่อแมงวันทองนะครับโดยใช้ ยูจีนอลลงไปในขวด ให้แมงวันทองลงไปนะครับ ดูทีครับเนี่ยแล้วเราเนี่ยผลของการสภาพดินเนี่ย เนี่ยนะฮะดินแปลงเนี่ย เป็นดินดานนะครับแข็งมากปีแรกๆเนี่ยไม่สามารถจะ ขุดได้เลยแล้วก็หญ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ผ่านมาเนี่ย ปีที่สอง เราปรับสภาพดินนะครับตั้งแต่เอาฟางมาห่มดิน จนกระทั่งนี่ครับได้ผลดี ได้ผลดีมากเห็นไหมฮะฝรั่งดกมากเลยครับ แล้วก็ เนี่ยเราปลูก เราปลูก เอ่อ ส้มโอทับทิมสยาม นะครับ เนี่ยฮะต้นแค่นี้เราปลูกได้ปีกว่าๆนะครับเห็นไหมครับลูก เนี่ยฮะลูกมัน แล้วก็เรามาดักแมงวันทอง แมงวันทองก็ลงไปตายแล้ว ใช้เวลาดักสองวันลงไปตายเลย นะครับ อันนี้ฮะ ดู เพื่อนๆดูครับ พวกท่านดูนะฮะ รอบๆของเราอ่ะ ดกไหมครับฝรั่ง แล้วก็ดูตามกิ่งและใบของมันนะฮะแตกยอดออกมาเนี่ย เราใช้ระยะเวลาในการ ในการใส่ ปูนเปลือกหอย สุราษฎร์ปรับสภาพดินดีเนี่ยใช้เวลาใส่เพียงแค่เจ็ดถึงสิบวัน นะครับมันแตกยอดออกมาเยอะแยะเลยนะครับ แตกยอดออกมาแล้วมันก็ออกลูกกันเยอะแยะ อีก สี่เดือน พวกนี้เราจะได้กินแล้วนะครับ อีกสี่เดือนเนี่ยเราจะได้เราจะได้ผลผลิตต่อรุ่นแล้วปีหนึ่งออกได้สามครั้งครับ ครับ